นะคะ วันนี้ก็คือมาเข้าสวนยุงเยอะมากทุกคน ยุงเยอะมากๆ มาขุดว่านพัตบะนะคะ ก็จะมีคุณลูกค้าอยู่ที่สุราษฎร์ธานีนะคะ อยากได้พัตบะมากเลย ก็เลยมาขุดให้นะคะ จริงๆมันก็จะมีไม่เยอะเท่าไหร่หรอก แต่ก็จะแบ่งให้สังเกตได้นะคะว่าไอตัวว่านพัตบะในความเชื่อเป็นว่านที่ป้องกันผีร้ายทุกชนิดนะคะไม่ว่าผีใดๆก็ตามนะคะ ตัวนี้เอาอยู่นะคะ ไปปลูกเอาไว้ปัดเป่าสิ่งไม่ดี ปัดเป่าสิ่งอัปมงคลนะคะ ด้วยตัวนี้เพราะว่ามันจะมีสารตัวหนึ่งในนี้แหละนะคะ พวกพลังงานลบๆจะไม่เข้าใกล้นะคะ ก็จะใต้ใบตัวนี้ลักษณะก็จะเป็นขนนุ่มๆ เวลาเราจับดูเนี่ยมันจะเป็นขนนุ่มๆนะคะ แล้วตัวหัวของเขานี่คือลักษณะหัว อันนี้คือลักษณะของหัวว่านพัตบะนะคะ ด้านเนื้อในจะมีสีเหลืองนวลๆนะคะ เวลาที่ใกล้จะถึงหน้าฝน ตัวนี้ก็ให้เก็บกู้ว่าน เพราะว่าหัวใต้ดินมันจะเน่าได้นะคะ ทำไมต้องเก็บกู้ว่าน อันนี้ก็คือมันจะเน่าได้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าไอ้ตัวที่ อ่ะลักษณะนะคะเนี่ย ไอ้หัวใต้ดินบางหัวนะคะ มันก็จะมีอาการเน่าแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นเป็นผงๆ มันเน่าได้นะคะ เขาจึงต้องเก็บกู้ว่านขึ้นมานะคะ มีบางหัวที่มันเสียหายเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะบางหัวที่มันอ่ะก็ประมาณนี้ เนื้อในของของว่านนะคะ อันนี้เนื้อใน เนื้อในก็จะมีสีเหลืองนวลๆนะคะ อ่าก็จะเป็นหัวมันก็คล้ายกับพวกขมิ้นนั่นแหละนะคะ แต่ว่ามันต้องแยกให้ออกว่ามันเป็นมันเป็นตัวไหนนะคะ ว่านก็คือมันจะบางทีมันมีลักษณะคล้ายกันเยอะนะคะ เราต้องดูใบลักษณะใบลักษณะหัวของว่านว่ามันเป็นแบบไหนต้องดูเป็นนะคะ บางทีเราไปซื้อที่ร้านต้นไม้ทั่วๆไปถ้าเราดูไม่เป็นนะคะ บางครั้งมันก็ไม่ใช่ของแท้นะคะอ่าอันนี้ก็จะเตรียมเนาะส่งให้น้องๆที่อยากได้นะคะ อยู่สุราษฎร์ธานีก็วันนี้อ่าเนี่ยถ้าเอาไปปลูกนะคะเนี่ยในสวนตรงนี้มันก็จะได้หลายต้น มันจะขึ้นมาหลายต้นเพราะว่าหน่อหน้าฝนเนี่ยหน่อมันเริ่มขึ้นมาแล้วนะคะ นี่คือพัตบะนะคะอ่ะได้เป็นไปแบบนี้เลย จะไปแยกปลูกหรือไม่ก็ได้ ถ้าแยกปลูกก็บิตรงนี้ออกนะคะ ถ้าเราจะแยกปลูกเรา อ่ะ อันนี้มันก็จะขึ้นมาอีกหลายต้น เพราะว่ามันคล้ายกับกระชายนะคะเนี่ยมันจะมันจะขึ้นมาได้อีกหลายต้น ในส่วนตรงนี้ถ้าอยากได้ฟอร์มกอสวยๆก็ปลูกลงไปเลยทั้งทั้งทั้งพวงแบบนี้ แต่ถ้าอยากจะไปแยก เป็นได้หลายๆต้นก็บีออกมาแบบนี้ก็ได้นะคะบีออกมาแบบนี้ เวลาที่เราจะไปไหนมาไหน พกติดตัวไปนะคะ แจกลูกแจกหลานผู้ที่ ไม่ค่อยไว้ใจในสถานที่ที่เราจะไปนะคะ ก็ให้พกพาว่านตัวนี้แหละติดตัวไป จะเอาไปทำเป็นผงว่านใส่ ห้อยคอนะคะ หรือจะเอาไปทั้งหัวแบบนี้ก็ได้นะคะ ใส่กระเป๋า สะพายใส่กระเป๋าติดตัวไปในที่ต่างๆ เพราะว่าสิ่งที่เรามองไม่เห็นมันก็จะมีเยอะยิ่งกว่าสิ่งที่เรามองเห็นนะคะ ก็กันเอาไว้ก่อนใช้พัตบะนะคะอ่าวันนี้ก็มาสรุป ที่ได้ลงคลิปสั้นไปเมื่อเมื่อเช้านะคะ แล้วก็ตัวนี้ใครไม่เคยเห็น ตัวนี้มันเป็นกุมารทองนะคะ ว่านกุมารทองหรือ ดอกมันจะออกคล้ายๆกับ แสงอาทิตย์นั่นแหละ ดอกแดงๆนะคะ แถวชนบทจะมีเยอะ ตัวนี้มันคือกุมารทองนะคะ ในทาง ใครที่ค้าขายนะคะ ปลูกไว้หน้าร้านนะคะ ก็จะเรียกลูกค้า แล้วสมัยก่อนๆนะคะ เขาใช้เป็นกุมารทองไปคู่กับว่านนางคุ้ม ตรงศาลนะคะ แทนศาลพระภูมิได้เลย เพราะว่าในความเชื่อก็จะมี เทวดานะคะ มาอยู่กับต้นไม้ กุมารทองกับนางคุ้มก็จะคุ้มบ้านคุ้มเรือนนะคะ คุ้มภัยให้เรา อันนี้คือกุมารทองด้วยนะคะ ก็จะ มีหัวแบบนี้ลักษณะหัวของเขานะคะ เอาเวลาที่เอาเราเอาไปปลูกนะคะ เราจะตัด ตัดให้เหลือแต่หัวก็ได้มันจะขึ้นเร็วนะคะ เพราะว่าไปแบบนี้ มันไม่ได้ไปทั้งกระถางเนาะ ใบมันอาจจะเฉาๆนิดนึงให้เราตัด เวลาที่เราจะปลูกต้นเล็กไม่เป็นไร ต้นต้นใหญ่นะคะ ก็ให้ตัด ตัดแล้วก็ปลูกได้เลย ใช้ดิน ดินร่วนนั่นแหละ ดินที่บ้านเราดินร่วนที่มันระบายน้ำดีนะคะ ดิน ก้ามปูดินใบไม้ ตัวนี้จะชอบใส่ มูลสัตว์ มูลไส้เดือนนะคะ ใส่เข้าไปสักเล็กน้อยมันก็จะโตเร็วนะคะ อันนี้เป็นว่านกุมารทองนะคะ เป็นว่านดีอีกหนึ่งชนิด แล้วก็ตัว ที่ได้ลงไป หลายๆคนสงสัยนะคะ ว่าเอมหาเสน่ห์ ดอกทองมันมีกี่ชนิดนะคะ ก็เป็นมหาเสน่ห์ว่านมหาเสน่ห์ตัวนั้น ที่ใบ คล้ายๆกับ พวกขมิ้นนะคะ อันนั้นอีกอย่างหนึ่งแล้วตัวนี้มันจะคล้ายกับ อ่ะตัวนี้ คล้ายๆกับพวกพญาว่านอีกอย่างหนึ่งนะคะอันนี้ร่องแดงตัวนี้เป็นว่านดอกทองร่องแดงตรงกลาง ตรงกลางใบนะคะมันจะมีร่องแดงอันนี้ก็ในทางเสริมเสน่ห์เมตตาเนาะอันนี้ก็จะขุด ก็จะมีท่านที่ทำงานขุดมาเป็นเรียกว่าดอกทองร่องแดงนะคะอันนี้ไปดูไปดูคลิปสั้นนะคะอันนั้นจะเห็นชัด นะคะตัวนี้อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่แล้วก็ดอกของ ว่านเสน่หานะคะ อ่าเราตัดมาแบบนี้เราไปแกะ เอาดอกออกแล้วก็ไปผึ่งลมผึ่งแดด ให้มันแห้งนะคะเสร็จแล้วเราค่อยนำไปเก็บใส่ในซองหรือใส่ในโหลใส่ในน้ำมันจันทร์อันนี้แหละดอกแบบนี้แหละนะคะเวลาที่เราเด็ดออกมาก็ไปผึ่งลมให้มันแห้งมันเป็นดอกของว่านเสน่หานะคะ มหาเสน่ห์คนละตัวกันนะอันนี้คือเสน่ห์เสน่หาดอกออกที่ปลายช่อ ปลายยอดปลายกิ่งอ่ะมันจะเป็นพวงแบบนี้มันคือเอ่อเสน่หานะคะแต่ว่ามันก็จะมีฤทธิ์แรงเหมือนกันในทางเสริมเสน่ห์เมตตาเป็นหนึ่งในว่านร้อยแปดที่ ใช้ทำวัตถุมงคลในทางเมตตามหานิยมนะคะก็ได้เก็บ มาตัวนี้เนาะ ก็จะเนี่ยลักษณะแบบนี้ ก็ต้องดูบ่อยๆนะคะปลูกว่านก็ต้องเข้าไปดูบ่อยๆว่า ดอกมันมาหรือยังควรจะเก็บตอนไหนนะคะถ้าเราลืมๆมันก็ร่วงอยู่ตามพื้นนะคะมันก็จะเสียประโยชน์ไปเนาะอันนี้ก็จะได้มาเก็บวันนี้ นะคะ ฝนมันลงมามันอาจมันจะไอ้ ช้ำๆไปนิดนึงนะคะต้องไปผึ่งลมให้แห้งนะคะเดี๋ยววิธีการบดเป็นผงอะไรยังไงเดี๋ยวเราได้เรียนรู้กันไปนะคะ ก็จะใส่ตะกร้าเอาไว้ วันนี้ก็จะเตรียมนะคะจะเตรียมแพ็คตัว พัตบะ นะคะ ใครอะไรสนใจอะไรอย่างไรนะคะก็ ตรงใต้คอมเมนต์นะคะตรงในนั้นรายละเอียดน้องเข้าไปดูนะคะว่าเพราะว่ามันก็จะให้ความรู้ในหลายๆช่องทางเหมือนกันใครสะดวกที่จะไป ตรงช่องทางไหนนะคะ สีแดงสีฟ้านะคะหรือตอตอก็ เอาที่สะดวกเพราะว่าให้ความรู้เหมือนกันนะคะถ้าชอบความรู้เรื่องไม้มงคลเรื่องว่านมงคลนะคะก็ตรงนี้เลยนะคะก็จะให้ความรู้ในทุกๆวันใน ทุกๆช่องทางนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะสำหรับ พัตบะเสน่หามหาเสน่ห์ ว่านในทางป้องกันภัยในทางมหาเสน่ห์ก็จะเรียนรู้กันไปนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ